สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการทำแยมหม่อนเบอรี่ด้วยเตาถ่าน ใช้ไฟเตาใช้เตาถ่านแบบบ้านๆนะครับ
นะ
นี่ ดูเลยครับ
พี่กวนย่ำพี่กวนอันนั้นอยู่นี่
เรามี
พี่กวนอันหมอนที่พี่เก็บได้เมื่อวานนั่นล่ะจุลี่
พนักงานกวนหม่อน
เต็มหม้อแบบเก่าอะล่ะพี่ก็เลยกวนกวนมันแข็ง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 ก็
อย่างดีเลยครับ ก็ปกติก็จะทำไว้กินทุกปีปลอดสารพิษครับ อยู่สวนแบบบ้านๆครับ
มันก็เป็นเด้ มันก็เป็น
ตอนนี้กำลังเคี่ยว
อาทิ ถ้าไปเก็บมื้อนี้ก็ได้อีกนะถ้าไปพี่อยู่บ้านน่ะพี่จะทำพี่จะเฮ็ดได้ตลอดอยู่แต่ว่านี่โดนๆเทื่อกลับโดนๆเทื่อกลับดอกเที่ยมันก็อันนั้น
โดยไม่ต้องใส่น้ำเลยนะครับ นี่ ดูเลยครับ อือหือ
อืม นั่นล่ะ เป็น บ่
นี่ครับ ตอนนี้กำลังละลายเลย น้ำนี่ก็คือเป็นน้ำจากหม่อนเบอรี่เลยนะครับ
อืม
ไม่ผมไม่ได้เติมน้ำอะไรเลย
ดกอยู่ พี่ดกอยู่
แล้วก็จะทำเป็นแยมไว้ใส่กินกับขนมปัง
อืม อืม
โคตรอร่อยครับ
บ่บ่พี่บ่ไปง่ายดอกอีกสองปีพู้น สองปีพู้นจั่งใดก็ต้องหนีซะก่อนพี่จะไปนะ อืม เพราะว่าฮอดฮอดขนาดนั้นน่ะฮอดขนาดนั้นน่ะ
เราต้องใช้ไฟแบบเตาถ่าน
มันก็คือจะลงตัว
ความร้อนมันถึงจะได้ครับ ก็คือ
คือจะเป็นไปได้
ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆตอนนี้ทำมาประมาณหนึ่งชั่วโมงแล้วครับ
ถ้ามันแบบว่ามันลงตัว แต่ว่าเรื่องบ่แน่คือกันล่ะว่าจุลี่ อาจจะบ่แน่คือกันล่ะเพราะเรื่องพี่อยู่ไปแล้วอันนี้อันนี้ คือตอนนี้มันเพิ่งสี่เดือนเนาะพี่ก็อาจจะยังไม่ชินก็คืออยู่ได้แต่ว่าอาจจะยังบ่สนิท บัดนี้เทื่อน้องธุรการมาใหม่
นี่ โอ้โหน่าอร่อยมากเลยครับ
มางานลงตัว
เราก็ต้อง
เฮ็ดงานคล่อง
พอมัน
คือธรรมเนียมแต่ละหม้องบ่คือกันเนาะ
ต้องเติมเติมน้ำผึ้งไปอีกนิดนึงนะครับ
เฮ็ดงานคล่องอิหยังจั่งซี้พี่อาจจะม่วนก็ได้
ให้หวานนิดๆไม่ไม่ไม่ต้องให้มันเปรี้ยวมากแต่ว่าตัวนี้มันจะหวานหวานอมเปรี้ยวอยู่แล้ว
ถ้าม่วนขนาดนั้นพี่ขี่รถเป็น พี่อาจจะไม่มาก็ได้แต่ว่า
ถ้าใครชอบหวานก็ใส่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ
คือตอนนี้ จิตใจใจพี่เหมือนกับที่พี่บอกจุลี่
นี่เดี๋ยวผมจะ
พี่อยากมานั่น
ผมจะคนเองครับ
แต่ว่าถ้าเราอยู่ไปเดี๋ยวเราก็หนีพี่ก็อาจจะ
เพราะว่านี่ไง
พี่ท่องเที่ยวยังสูง
เราดูเลยครับอือหือ
พี่เคยเจอภาษาแบบว่าพี่ไปเฮ็ด
อือหื
งาน
อ
ตักบาตร
อือหือ
แป๊บเดียวภาษา
ไฟร้อนๆกำลังขึ้นเลยครับ
ก็โอเคนะหนูจุลี่ คือตอนนี้เราอาจจะยังไม่ยังไม่สะดวก
มันจะเป็นน้ำ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเคี่ยวมัน
อืมอืม
แหว อุปกรณ์ก็ไม่มีมากครับ มีแค่นี้ครับอุปกรณ์ นี่ที่นั่ง
อืม
แล้วก็ตามด้วยไม้พาย
โอ้พี่ก็รู้อยู่ดอกไอ้อาการ
แล้วก็ตอก แล้วก็หม้อสแตนเลส
คือขนาดพี่ไปอาจารย์
แล้วแต่ใช้หม้ออะไรก็ได้นะครับแต่ผมมีหม้อสแตนเลสก็เลยใช้
จุลี่ พี่ไป เป็นหยังโทรหาเจ้าอะ จุลี่เปิดฟัง
นี่ ดูครับ อือหือ คนมันไทยมันนอกก็ต้องแบบนี้แหละครับ วันนี้ไทยบ้านนอกพาเที่ยวพามาทำแยมหม่อนเบอรี่ อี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  เป็นหม่อน ลูกโตอยู่นะครับ อือหือเราดูทั่วๆเลยครับ ตอนนี้ไอร้อนกำลังขึ้นเลยครับ อืมเดี๋ยวจะชิมดูสัก เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวดูดูบรรยากาศบ้านนอกรอบๆบ้านครับ อือหือ เต็มไปด้วย นี่นะครับ
พูด พูด โอ้โหไม่ต้องผ่านกพ
ทุ่งนาล้วนๆครับ
อันนี้มันเป็นอีหยัง เออว่าได้เข้าไปเมื่อกี้ สายบ่ว่างหรือตรงไหนสัญญาณประมาณว่าขออภัยใน โอ้มันเลยส้นกัน อืม อืม บ่บ่เรื่องอนุปาตอนนั้นที่ไปทำอยู่ใกล้แอนในกลุ่มเพิ่นก็อยู่ดีก็เป็นกลุ่มบัญชีเนาะ คือคนที่มิตีนะพี่ว่าโอ้ถ้ามึงมันเนาะพี่ก็ไปจับแขนเพิ่นมันถอนมันถอนกลับคือมันเอาขาแขนยางสิเนาะพี่จังซี่ พี่ถอนกลับ คือถอนออกจากขาเห็นมาจากนี่ อยู่ดีมันมันมันต้องสิ พี่คิดในใจซื่อๆพี่คิดในใจซื่อเอ้าทางที่พี่ก็เสียมาว่าจริงนะเออพี่ก็เลยไปพี่ก็เลยรู้ว่าเออคนนี้เป็นแบบเป็นแบบนี้ถ้าเกิดไม่เก็ต ก็คือฉันไม่อันนั้น จังซี้นะอืมพี่ก็เลยหลังจากนั้นพี่ก็เลยหัวมาเลย อืม อืม อืมเป็นพ่อแม่ มันเป็นตลอดเนาะก็สั่นเนาะอันพวกประเภทจั่งซี้เนาะ อืม อืม อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืมอืม อืม อืม อืมอืม อืม มันก็บ่แม่นเลยแบบนี้ อืม อ๋อ เออ อืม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  อืมอืมอืม